สวัสดีครับอยู่กับ X ดัมซิงครับ
ดิ่งด่วน
มีดินด่วนด้วยเหรอโอ้ เองมาแต่ไหนวะ
เดี๋ยวเราได้ดิ่งด่วน
วันนี้มาถ่ายคลิปให้ ซี เอ็ก หน่อยครับ
เจ๊กนะครับ
นี่ไง ซี เอ็ก ขับรถไถนี่ไงเห็นนะ
เจ๊กนั่นหนึ่งใช่ไหม
ฮะ
พี่พี่ถ่ายยูทูบไปลงช่องเหรอครับ
ใช่ครับ <laughs> เอ้า โอ้ โอ้
อันนี้แหละครับ
ไม่ขอสามชายเลยเออ เออ <laughs> ชอบสามชาเหรอพวกเองอ่ะ
ครับ
ฮะ โอ้สุดยอดเลย
คนนี้ติดสามชาติครับคนนี้ติดสามชาติผมก็ติดสามชาติครับ
เอ้ยเอ้ยเองได้มาจากไหนวะ
อันนี้ได้อันนี้ได้เลยแล้วก็เสียตรงมาเสียตรงมาครับเสียตรง นี่น้ำซิ่งดินเหมือน
อันนี้รถใครนี่รถใครนี่
ชาตรงครับ
รถรถรถอ่ะโอ้เองรู้จักด้วยเหรอ
ตรง ชาตรงมาหนึ่งครับ ปล่อยดีนี่ ไม่ใช่ อย่าตกหัวคน
ฝนรินมาแล้วครับ
โอ้ยเป็นดินหูมัน
แรงไหมคันนี้แรงไหม
แรงครับ
ฮะ
แรงครับ
แรงเหรอโอ้
ครับ
ไอ้ขอสามชาติดิ
ยก
<laughs> ลีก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 
เฮ้ย ดิ นะครับ
โอ้
จะต้องบีบนะครับบีบนะครับ
โอ้ เอฟ ซี เยอะจริงๆครับ
แล้วเหมือนมีลูกสาวกับผู้ชายขี่อยู่กับอ่ะ เหมือนผู้สาวข้างเนี้ยเหมือนผู้สาวข้างนั้นอ่ะผู้กี้เห็นเลย
อะไร ไหนเอ้าอะไรเนี่ย ไปไปมามา
ใครมาน่ะ ก็เห็นก็เห็นอยู่รถน่ะตรงนั้น
F C F C F C
เหรอ
เอฟ ซี ครับไปขอสามชาติไม่ไม่ไม่
เอ็ง เอฟซี เหรอ โอ
เอฟ้ซี เอฟ ซี อันนี้คันคนนี้เคยขับรถตามคันสีคัน
คันไหน
คันสีขาว
คนนี้
โอ้โล
ครับ คันสีขาว
คันสีขาวเหรอ อ่าเพิ่งเอง เอฟ ซี ตัวจริงไหมนี่
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
นี่ไม่ใช่นี่
ใครตัวจริง
นี่นี่
ไหนนี่ตัวจริงเหรอ
อันนี้เป็นตัวจริงครับ อันนี้ตัวปลอมครับตอนนี้ตัวปลอมตัวเล็กมาครับ
โอ้ โอ้มีตัวปลอมตัวจริงอีกเอา
อยู่ปสองครับ
<laughs> เฮ้ยระวังรถ เอ้ <laughs> เอ็งชอบเหรอ เฮ้ยออกมาออกมาเดี๋ยวรถชน
บีบครับบีบบีบ
เออ
บีบจะท้องจะท้องบีบ
เอ็งรู้จักไหมใครเนี่ยใครเนี่ยรู้จักไหม ฮะ
พี่ออสไป
ฮะเอ็งรู้จักไหม พี่ออสเหรอ
เดี๋ยว อันนี้จอดอยู่นู่นน่ะ พี่ขึ้นไปกับใครก็ไม่รู้
เออ
รถสีอะไรอ่ะ
อ๋อ เอฟ ซี เยอะจริงๆครับ
พี่ครับ พ่อทองเอฟซีคัน
อ่ะ
นู้นอยู่กับพ่อทองเอฟซี
รถใครนี่
ไม่รู้สุ
ไม่รู้เหรอ
เสียมอดหรือเปล่า
โอ้อย่าปีนโอ้พวกเองนี่ ออก มาแล้วครับวิ่งได้เหรอแบบเนี้ย
ไปไปไป
มาขอแต่สามชาทั้งวันเลยครับ
ข้ามเลยนะข้ามเลยข้าม มึงจอดพี่
ไป
ตีน ตีนน ตีนน
โอ้
เจ้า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 จังลันจังลัน เย้เย้เย้ อาบมีอ่ะ
ฮะ
อาบมีติดข้างหน้า
อะไรนะ
อาบมี
อะไรนะ
อาบมีขับหรือเปล่าติดข้างหน้าน่ะ
ใครนะใครขับนะ
อาบมี
ไอ้พวกเองนี่เกะกะรถไหมนี่
เฮ้ยไม่ตีเฮ้ย เนี่ยคือให้ทำชาติมาโคตรเยอะ
เออเหรอ <laughs> อันนี้รถใครเนี่ยรถใครเนี่ย ฮะ
ผี
รถใคร ฮะ
ผีสิงครับ แล้วผีสิง
<laughs> เยาวารถพีสิง อ๋อต้องมองฟาร์มมาแล้ว
ไม่ออก ปีบ้านหนูเท่านั้นเลย
เฮ้ยครูไม่ด่าพวกเองเหรอ
ไม่ด่าครับ
เออพวกเองนี่หลบรถได้ปะ
เฮ้ยเอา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  คุณเอาเราหนักหนัก พี่พี่บอกพี่บ้าแม่
โอ้ เอฟ ซี เยอะ เด็กๆก็จะวุ่นวายหน่อยครับไป
เมื่อไหร่
อ่า เสียต้อม อ่ะแรงๆหน่อยนะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ ได้แล้วครับ
โอ้
คนนี้แรงไม่ต้องเป็นห่วง มีแต่รถแรงๆมีแต่รถแรง
ค่าแรงแล้ว
แรงไงของว่าด้วย
ไปเดี๋ยวพามาดูเสียเอ็กซ์หน่อยครับดันทันไหมพี่ ทันอยู่นะ เออ โอ้โห อ้าว พี่เล่าเขาทมไปถึงไหนน่ะ ผมถึงไหนอ่ะ ฮะ
เต็ม
อ้าวไหนว่าเทเป็นตัว L อ่ะ
เก้าเพียงว่าเต็ม
ทีนี้เอาเต็มเลยโอ้ สุดยอดเลย เอาเต็มเลยทีนี้ โอ้ฝนก็มาฝนมาแบบนี้ขึ้นบ่อได้เหรอพี่เหลา ขึ้นบ่อได้เหรอแบบเนี้ย โอ้ ดีนะมีรถไถคันใหญ่ครับ ไม่งั้นดันไม่ทันแน่นอน เอาออกหน่อยว่านี่นะ มาดูเสียฮิงหน่อยครับ อ้าวทำไมขับขับหยุดหยุดอ่ะ สุดไหนเนี่ย รวยแล้วโอ้ โอ้ไฟเขาสว่างแต่ว่า ไป เสียฮี เอามาดูเสียเอ็กต่อ เอาให้ทันนะพี่เอ็กเด้อ เอากลับมาตั้งแต่วันไหนอะ กลับมาตั้งแต่วันไหน เมื่อวานเหรอ โอ้ ว้าว <laughs> หวานลื่นด้วยครับไป เออ โอ้ ว่าแรงละ <laughs> ไปทำอะไรมานี่ทำไมแรงเกิน ว่าเดี๋ยวนี้แรงเนาะ ทำเที่ยวเหรอ ทำเที่ยวเหรอ <laughs> ทำอะไรนะ แต่เตกเอาทำไมแต่เตกอ่ะแตกตรงไหน ดังไหมนี่ เอาเออวะ รอ <laughs> ไม่ดังแล้วไม่ดังแล้วแตรพังหมดแล้ว เสียงแตกๆเนาะ เออ โอ้ ไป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  โอ้ เอาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ